โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมคอปแคตเตอร์ วันนี้ผมจะมาสอนใส่สกินตัว Minecraft นะครับ ตอนแรกให้เราไปดาวน์โหลดสกินแบบเข้าไปใน Play Store แล้วเราก็พิมพ์ว่าสกิน Minecraft นี้ แล้วเราก็มาเลือกตัวนี้ครับ PVP แล้วเราก็กดเปิดไป เอารอสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่หน้าตาอย่างนี้ แล้วก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะเอาตัวละครไหน
นั่นนั่นปากนะพาไปเหี่ย
เดี๋ยวผมหาตัวละครที่ผมอยากจะได้ก่อน แล้วเก็บไว้ข้างบนสุด เที่ยนมาแรกแล้วนะครับ นี่ ผมก็จะเอาอันนี้แล้วกันนะ ผมก็จะเอาตัวละครตัวนี้ แล้วก็กดดาวน์โหลดแล้วเราก็กดนี่เลย กด The Minecraft เอ้ย To Minecraft ไม่ใช่ The นี่เราก็จะเข้ามาในตัวเกม Minecraft เลยนะครับ ผมแนะนำว่าต้องมีตัวเกม Minecraft ก่อนไม่งั้นมันจะทำไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอมันเข้าเกมก่อน อาจจะช้านิดนึง นี่มันกำลังดาวน์โหลดตัวละคร ให้เรากดไปที่ด้านขวาครับ ที่มันเป็นตัวหนังสือใต้ตัวละครเรา กดเข้ามานะครับ แล้วเราก็ให้กดไปทางซ้าย มันจะมีตัวหนังสืออยู่ กดเข้าไปตรงนั้นเลย แล้วเราก็กดทางซ้ายบนครับ ซ้ายบนสุดเลย เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ ถ้ากดมาตอนแรกแล้วมันก็จะกดมาตรงนี้ แล้วเราก็กดมาตรงนี้ แล้วเราก็จะมาเลือกตัวละครได้เลย นี่ตัวละครเก่าเก่าของผมนะครับ นี่ เดี๋ยวรอให้มันดาวน์โหลดก่อน เนี่ย อันนี้เป็นตัวละครหลัก
อย่าคาบเวลาเว้าสิคาบ
นี่นะครับ ก็สามารถเลือกเอาได้เลย แล้วก็กดทางซ้ายครับ ตรงนี้ จุ๊บ นี่ เท่านี้ก็จะเป็นการได้แล้วนะครับ ตัวละครของเรา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอเพียงไว้แค่นี้แล้วกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย